สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับรายวิชาภาษาไทย คุณครูมีสื่อประกอบการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 มาให้นักเรียนได้เรียนกันนะคะในวันนี้ มาดูค่ะวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไร ค่ะจากในคลิปที่ผ่านมานะคะเราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องคบคนพาลพาลพาไปหาผิดซึ่งมีการนำโคลงโลกนิตเข้ามาเป็นส่วนประกอบของเนื้อหาในเรื่องนั้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องลักษณะคำประพันธ์ซึ่งในเรื่องนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับลักษณะคำประพันธ์ของประเภทโคลงนะคะแต่ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องรู้ก่อนว่าประเภทของลักษณะคำประพันธ์เนี่ย มีทั้งหมดกี่ประเภท ดูกันเลยค่ะ ประเภทของคำประพันธ์ไทยนะคะจะแบ่งออกทั้งหมด4ประเภทใหญ่ๆเลยนะคะก็คือมีกลอนมีโคลงมีกาบแล้วก็มีฉันนะคะซึ่งนักเรียนเนี่ยได้เรียนไปแล้วแหละทั้งกลอนทั้งกาบนะคะกลอนคือกลอน4กลอนสุภาพที่นักเรียนได้เรียนไปใช่ไหมคะกาบคือกาบยานี11ที่นักเรียนได้เรียนไปเช่นเดียวกันส่วนในเรื่องนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องโคลงสี่สุภาพนะคะ เรามารู้จักกับลักษณะของโคลงสี่สุภาพกันดีกว่าค่ะนักเรียนโคลงสี่สุภาพเป็นคำประพันธ์ประเภทร้อยกรองชนิดหนึ่งซึ่งมีปรากฏในวรรณคดีไทยมาช้านานมากแล้วนะคะนักเรียนวรรณคดีไทยฉบับที่เก่าแล้วก็มีชื่อเสียงมากฉบับหนึ่งนั่นก็คือลิลิตพระลอนะคะ ซึ่งลิลิตพระลอเนี่ยก็จะมีการแต่ง คำประพันธ์เป็นโคลงสี่สุภาพแล้วก็มีบทสำคัญอยู่หนึ่งบทที่ถูกยกขึ้นมาเป็นบทต้นแบบนะคะที่บทนั้นได้ยกขึ้นมาเป็นต้นแบบเพราะว่าอะไรคะนักเรียนทราบไหม เพราะว่ามีการแต่งได้ถูกต้องตามลักษณะบังคับของโคลงสี่สุภาพนะคะแล้วก็มีสัมผัสที่ถูกต้องตามลักษณะบังคับมีการ ใช้วรรณยุกต์เอกโทถูกต้องทุกอย่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นลิลิตพระลอในบทนั้นก็เลยได้ถูกยกขึ้นมาเป็นบท ต้นแบบของโคลงสี่สุภาพนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูใน สไลด์ต่อไปเลยนะคะ เรามาดูแผนผังของโคลงสี่สุภาพกันนะคะนักเรียน นักเรียนดูนะคะ ฝั่งนี้รูปกลมๆเนี่ยก็คือรูปแบบของแผนผังของโคลงสี่สุภาพนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่มีตัวอักษรเยอะแยะ นั่นก็คือบท โคลงต้นแบบที่คุณครูได้พูดถึงตั้งแต่ข้างต้นนะคะ ว่าเราได้มีบทโคลงต้นแบบจากเรื่องลิลิตพระลอที่มีความ ชัดเจนในเรื่อง การแต่งโคลงสี่สุภาพ มีสัมผัสถูกต้อง มีการวางวรรณยุกต์เอก วรรณยุกต์โท มีการใช้คำสร้อยได้ถูกต้องนะคะ นี่ก็คือบทต้นแบบนั่นเองนะคะนักเรียน นักเรียนมาดูนะคะ โคลงสี่สุภาพจะแตกต่างกับ กลอนที่เราเรียนมาด้วยลักษณะรูปแบบของการสัมผัสนักเรียนดูสิคะ ต่างกันไหมคะ ต่างแน่นอนนะคะ แล้วโคลงสี่สุภาพจะมีการบังคับใช้วรรณยุกต์อย่างที่คุณครูได้กล่าวไปแล้ว นั่นก็คือมี วรรณยุกต์เอก7ที่ วรรณยุกต์โทอีก4ที่นะคะ นักเรียนดูค่ะ ในวงเล็บ นี่ก็คือคำสร้อยนะคะ จะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ ซึ่งในวงเล็บ จำเป็นจะต้องมีทั้งหมดไหม ไม่จำเป็นค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นโคลงสี่สุภาพจะมีจำนวนคำทั้งหมดเลยนะคะ 30 คำ แต่ถ้าเมื่อไหร่นักเรียนไปเติมคำสร้อยในตรงเนี้ยให้เขาเนี่ยอีก 4 คำ ก็จะกลายเป็นว่าโคลงสี่สุภาพมีทั้งหมด 34 คำค่ะนักเรียน โคลงสี่สุภาพ 1 บทมีกี่บาทคะ ถูกต้องค่ะ มีทั้งหมด 4 บาทนะคะ นี่คือบาทที่ 1 บาทที่ 2 บาทที่ 3 แล้วก็บาทที่ 4 นะคะ ซึ่งเท่ากันกับจำนวนของกลอนทุกอย่างเลย เพียงแต่ว่ารูปแบบลักษณะของแผนผังจะไม่เหมือนกันนะคะ นักเรียนมาดูสัมผัสนะคะ สัมผัสของโคลงสี่สุภาพ ดูนะคะ คำสุดท้าย คำสุดท้ายของบาทที่1นะคะนักเรียนคำสุดท้ายของบาทที่1จะไปสัมผัสกับคำที่5ของบาทที่3นะคะ แล้วมาดูกันคำสุดท้ายของบาทที่2จะสัมผัสกับคำที่5ของบาทที่4นะคะ และทีนี้นักเรียนดูตำแหน่งของวรรณยุกต์เอก วรรณยุกต์โท นักเรียนดูสิคะมีการกระจายหมดทุกอย่างเลยนะ กระจายทุกที่เลยนะคะ เราก็จะ แต่งคำประพันธ์ โดยยึดตามรูปแบบของแผนผังโคลงสี่สุภาพเนี่ยค่ะนักเรียน ถามว่าถ้าแต่งไม่ตรง ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าโคลงสี่สุภาพมีการบังคับการใช้เสียงวรรณยุกต์เอกแล้วก็วรรณยุกต์โทนะคะนักเรียนเอาละค่ะเรามาดูเรื่อง ตัวอย่างของโคลงสี่สุภาพที่คุณครูยกมาเลยดีกว่า เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ย เสียงย่อมยอยศใครทั่วล่า สองเขื่อพี่หลับไหล ลืมตื่นลือพี่ สองพี่คิดเองอ้าอย่าได้ถามเผือ นี่คือคำประพันธ์ของเรื่องลิลิตพระลอนะคะนักเรียน เอาละค่ะเรามาดูเรามาเปรียบเทียบกันเลยสองฝั่งเปรียบเทียบกันเลยนะคะดูสัมผัสที่คุณครูพูดถึง นักเรียนดูใน บาทที่1คำสุดท้ายจริงไหมไม่รวมกับคำสร้อยนะพี่เอ๋ยนี่คือคำสร้อยนะคะนักเรียนแล้วก็คำว่าลือพี่นี่ก็คือคำสร้อย ตรงกันไหมคะคำสุดท้ายของบาทที่1จะสัมผัสกับคำที่5ของบาทที่3แล้วก็คำสุดท้ายของบาทที่2จะไปสัมผัสกับคำที่5ของบาทที่4นั่นเองแล้วนักเรียนมาดูจำนวน วรรณยุกต์เอก สีแดงนะคะนักเรียนสีแดงนักเรียนนับดูสิครับตรงไหมตามที่คุณครูได้ยกแผนผังมาให้ดู มีคำว่าเล่า1แล้วนะ คำว่าย่อม2แล้วนะคะคำว่าทั่ว3แล้วนะ คำว่าพี่4ที่แล้วนะคะ คำว่าตื่น5ที่แล้วค่ะคำว่าพี่6ที่แล้วนะคะสุดท้ายเลยคำว่าอย่านี่ก็คือวรรณยุกต์ เอกนะคะ7ที่ ต่อไปเรามาดูบังคับวรรณยุกต์โทกันดีกว่าสีม่วงๆนะคะนักเรียน จะ มีเครื่องหมายถูกอยู่ข้างหลัง คุณครูทำเครื่องหมายถูกไว้ให้ มาดูที่ที่1คำว่าอ้าง ที่ที่2คำว่าล่า ที่ที่3คำว่าอ้า แล้วก็ที่ที่4คำว่าได้ นักเรียนดูบทนี้นะคะ ตรงตามกับแผนผังที่คุณครูยกให้นักเรียนดูไหมคะ ตรงตามค่ะถ้านักเรียนได้เรียนในระดับที่สูงขึ้นไปกว่านี้นะคะแล้วจำเป็นที่จะต้องแต่งโคลงสี่สุภาพคุณครูขอแนะนำให้นักเรียนจำตัวอย่างของบท ลิลิตพลอบทนี้นะคะเป็นบทต้นแบบในการ แต่งโคลงสี่สุภาพนะคะอันนี้คุณครูขอฝากไว้ในเรื่องการจำ แผนผังโคลงสี่สุภาพ โดยผ่าน ต้นแบบของบทประพันธ์นะคะ เรามาดูเรื่องของเราต่อไปกันดีกว่า การถอดคำประพันธ์โคลงโลกนิต นะคะอย่างแรกเลยวิธีการถอดคำประพันธ์ นักเรียนจะต้องรู้ที่มาของคำประพันธ์นั้นนะคะ อย่างที่สองคือนักเรียนต้องพยายามทำความเข้าใจในคำประพันธ์นั้นๆให้แจ่มแจ้งชัดเจนเลยนะคะ นักเรียนต้องรู้เลยว่าคำนี้หมายถึงอะไรลักษณะคำประพันธ์นี้ต้องการพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ อย่างที่3พอนักเรียนเข้าใจเสร็จปุ๊บนักเรียนก็สามารถถอดใจความสำคัญของคำประพันธ์นั้นออกมาเป็นร้อยแก้วให้สละสลวยนะคะ ก็คือใช้คำ ที่นักเรียนพบในคำประพันธ์นั้นแหละ มาเรียบเรียงเป็นร้อยแก้วซะนะคะ ต่อไปข้อที่4นะคะ เมื่อถอดใจความสำคัญได้แล้วนะคะ นักเรียนก็เอาใจความนี้แหละ มาเขียนเพื่อให้ใกล้เคียง กับคำประพันธ์นั้น และไม่ควรขยายความนะคะ นักเรียนไม่ควรขยายความที่มันนอกเหนือจากคำประพันธ์ที่เขากำหนดให้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะคะ ปลาร้าพันห่อด้วยใบคา ใบก็เหม็นคาวปลาคะคลุ้ง คือคนหมู่ไปหาคบเพื่อนพานา ได้แต่ร้ายร้ายฟุ้งเฟื่องให้เสียพง อันนี้คือโคลงโลกนิตนะคะ ที่คุณครูยกมาให้นักเรียนดู ก่อนที่นักเรียนจะถอดคำประพันธ์ได้นักเรียนจะต้องมารู้จักคำศัพท์ก่อนนะคะ มาดูกันดีกว่าคำว่าปลาร้าหมายถึงอะไร หมายถึงปลาหมักเกลือใส่ข้าวคั่วนะคะ มาดูคำต่อไป คำว่าคาหรือใบคานั่นเอง เป็นชื่อใบไม้ ใบมีลักษณะคาย นะคะ ต่อไป คำว่าคละคลุ้ง คละคลุ้งก็คือกลิ่นเหม็นตลบไปทั่วคล้ายๆกับกลิ่นของเน่าเสียนะคะนักเรียนลองนึกถึงกลิ่นปลาร้าอาจจะหอมก็ได้นะคะ นักเรียนถ้าไม่เชื่อนักเรียนลองไปดมดูก็ได้นะคะ ที่บ้านใครมีปลาร้าดมได้เลย นักเรียนอาจจะบอกอุ้ยหอมสดชื่นอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเขาเปรียบเทียบกับคำศัพท์ที่คุณครูพูดถึงนะคะ นั่นแหละค่ะคำก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ต่อไปพอเราได้คำศัพท์แล้วเราได้ความหมายแล้วนะคะ เรามาลองถอดคำประพันธ์กัน ในบทนี้นะคะ เราสามารถถอดคำประพันธ์ได้ว่าปลาร้าที่มีกลิ่นเหม็น เมื่อเรานำใบคามาห่อกลิ่นเหม็นของปลาร้าย่อมติดกับใบคาไปด้วยเช่นเดียวกันกับการคบเพื่อนเขาเปรียบแล้วนะคะนักเรียน ปลาร้าเนี่ยเปรียบเหมือนกับการคบเพื่อนเห็นไหมคะคือคนหมู่ไปหาคบเพื่อนพานา ถ้าเราคบเพื่อนไม่ดี เราก็จะได้รับแต่สิ่งที่ไม่ดีทำให้เสียชื่อเสียงของวงตระกูลนะคะนักเรียน ซึ่งตรงกับสำนวนที่ว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดนั่นเองนะคะนักเรียน มาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะ ใบพ้อพันห่อหุ้มกฤษณา หอมระรวยรสพาเพลิดด้วย คือคนเสพเสน่หานักปราชญ์ความสุขซาบรือม้วย ดุจไม้กลิ่นหอม เรามาดูคำศัพท์กันเช่นเดียวกันค่ะนักเรียน ใบพ้อหรือพ้อนะคะ ก็คือต้นกระเพาะ กฤษณาก็คือชื่อไม้เนื้อหอม ระรวยก็คือแผ่วๆหรือเบาๆนะคะ เสพก็คือกินหรือบริโภคนั่นเองนะคะนักเรียน เสน่หาคือความรัก นักปราชญ์ก็คือผู้รอบรู้มีปัญญา รือม้วยก็คือไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ก็พอได้คำศัพท์แล้ว นักเรียนก็มาลองถอดคำประพันธ์กันดีกว่าค่ะ ดูซิ คำประพันธ์นี้เราสามารถถอดได้ดังนี้ค่ะ กฤษณาคือไม้เนื้อหอมชนิดหนึ่ง เมื่อนำใบต้นกระเพาะมาห่อ กลิ่นหอมของกฤษณาย่อมติดใบต้นกระเพาะไปด้วย เช่นเดียวกันกับการคบคนที่มีปัญญาหรือนักปราชญ์นั่นเองนะคะนักเรียน ย่อมจะนำพาความสุขมาให้ ไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกับไม้กลิ่นหอม ซึ่งตรงกับสำนวนไทยที่ว่าคบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล เห็นไหมคะนักเรียน การถอดคำประพันธ์นะคะ เราจะต้องรู้จักคำศัพท์ก่อน พอเรารู้จักคำศัพท์แล้ว รู้จักบริบทของ คำประพันธ์แล้ว นักเรียนก็สามารถเรียบเรียงเป็นคำได้นะคะ ถามว่าการถอดคำประพันธ์มีความสำคัญอย่างไร การถอดคำประพันธ์นะคะ ก็จะเป็นการที่ทำให้นักเรียนรู้ความหมาย รู้ การพูดถึง หรือกล่าวถึงในเรื่องนั้นๆนะคะ อย่างเช่นในบทที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ ทั้งบทที่1แล้วก็บทที่2จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสอน เรื่องการคบเพื่อนใช่ไหมคะนักเรียน อย่างเช่นบทแรกที่คุณครูยกเกี่ยวกับเรื่องปลาร้าใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เขาก็เปรียบเทียบว่าถ้าคบคนไม่ดี หรือทำสิ่งที่ไม่ดีกับตามที่เพื่อนเขาได้พานักเรียนทำ ก็จะส่งผลไปถึง ให้คนเขามองครอบครัวเรา ทำให้เราเสียชื่อเสียงได้ใช่ไหมคะ แต่ในบทนี้จะเป็นการยกตัวอย่างถึงไม้กฤษณาซึ่งเป็นไม้เนื้อหอม แสดงว่าในบทนี้เนี่ยจะต้องพูดถึงสิ่งที่ดี เรื่องที่ดี ก็เหมือนกับการคบกับเพื่อนที่ดีนะคะ ถ้าทำสิ่งที่ดีคบเพื่อนที่ดี ใครๆเขาก็พูดถึงเราในด้านที่ดีใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีการเปรียบเทียบกับสำนวนด้วยนะคะ นักเรียนลองดูนะคะ ลองถอดคำประพันธ์ดูนะคะ แล้วนักเรียนจะรู้ว่า อ๋อ การอ่านหนังสือไม่ใช่อ่านไปเฉยๆ แต่เราสามารถแปลความหมายหรือถอดความหมายออกจากตัวหนังสือพวกนี้ได้นะคะ เอาละค่ะ มาถึงกิจกรรม หรือแบบฝึกทบทวนความรู้ของเราหลังจากที่เราเรียนมาแล้วนะคะ นักเรียน ก่อนอื่นขอชี้แจงก่อนนะคะ เรื่องการทำงานของนักเรียนและก็การส่งงานของนักเรียนนะคะ นักเรียนสามารถทำลงในสมุดหรือในกระดาษ A4 ก็ได้นะคะ นักเรียน แต่ถ้าใครสามารถปริ้นได้ก็อนุญาตให้ปริ้นได้นะคะ พอนักเรียนทำงานเสร็จ นักเรียนตกแต่งอะไรให้เสร็จทุกอย่างสวยงามและ ให้นักเรียนถ่ายรูปชิ้นงานนั้นส่งมาทางแอปพลิเคชัน LINE ของห้องนักเรียนนะคะ ส่วนชิ้นงานให้เก็บไว้เพื่อที่จะนำมาส่งคุณครูตอนเปิดเรียนปกติค่ะ ใบงานหรือใบกิจกรรมสามารถโหลดได้นะคะ ตามไดรฟ์ที่คุณครูแขวนไว้ให้นะคะ แล้วทีนี้คุณครู ได้ลงใบงานไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนสามารถเปิดได้แล้วก็ลองทำได้เลย ซึ่งวันนี้ใบงานของเราจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการถอดคำประพันธ์ค่ะนักเรียน ลองทำดูนะคะ ถูกผิดไม่ว่ากัน แต่ขอให้นักเรียนได้ลองทำนะคะ แล้วที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจน เพื่อที่คุณครูจะได้ตรวจงานแล้วก็เก็บคะแนนนักเรียนได้ถูกต้องค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากความห่วงใยไว้เช่นเดิมนะคะ นักเรียน ช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัส โคโรนา 2019 หรือโควิด-19 นะคะ ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพตัวเอง ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ เพื่อตัวเองและก็ครอบครัวนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ